ดูเหมือนกับว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียจะมีปัญหาทำให้รัสเซียสูญเสียลูกค้าจากการค้าอาวุธไปเป็นจำนวนมาก สิ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียประสบปัญหาก็คือ กฎหมายของสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า CAATSA CAATSA คือกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อจำกัดอิทธิพลของรัสเซีย อิหร่าน และเกาหลีเหนือ และปิดกั้นการส่งออกอาวุธของชาติเหล่านี้ โดยการคว่ำบาตรประเทศต่างๆ ที่จะซื้ออาวุธร้ายแรงจากรัสเซีย อิหร่าน และเกาหลีเหนือ และดูเหมือนกับว่ากฎหมายฉบับนี้ของสหรัฐอเมริกา จะมุ่งเน้นไปที่การคว่ำบาตรชาติที่ซื้ออากาศยานจากรัสเซียมากที่สุด กฎหมายนี้ถูกบังคับใช้ในปี สองพันสิบเจ็ด และหลังจากนั้นการส่งออกอาวุธของรัสเซียก็เริ่มมีปัญหา โดยเฉพาะการส่งออกอากาศยานรบของรัสเซียนั้น ประสบปัญหาจากกฎหมาย CAATSA อย่างมาก ที่ผ่านมาโซเวียตหรือรัสเซีย เป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลก แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม มีบางสื่อได้รายงานว่าการส่งออกอาวุธของรัสเซียลดลงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา ห้า ปี โดยช่วงเวลาดังกล่าวรัสเซียสามารถส่งออกเครื่องบินรบได้เพียงประมาณ เจ็ดสิบแปด ลำเท่านั้น ในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกัน สหรัฐอเมริกาสามารถทำยอดขายการสั่งซื้อเครื่องบินรบจากหลายประเทศทั่วโลกได้มากกว่า หนึ่งพัน ลำเลยทีเดียว ซึ่งการที่รัสเซียสามารถขายเครื่องบินรบได้น้อยลงเป็นผลสืบเนื่องมาจากหลายปัจจัยเช่น การบังคับใช้กฎหมาย CAATSA โดยสหรัฐอเมริกา ซึ่งดูเหมือนกับว่าจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการขายเครื่องบินรบของรัสเซียมากที่สุด โดยสังเกตได้จากหลายๆเหตุการณ์ เช่น หลังจากมีการบังคับใช้กฎหมาย CAATSA ประเทศที่มีการสั่งซื้อเครื่องบินรบจากรัสเซียอยู่ก่อนแล้ว ก็ต้องยกเลิกแผนการดังกล่าวไป บางประเทศที่มีแผนการว่าจะสั่งซื้อเครื่องบินรบจากรัสเซียในอนาคต หลังจากที่ CAATSA มีผลบังคับใช้ ก็ต้องล้มเลิกความตั้งใจไปเช่นกัน เช่น อียิปต์ยกเลิกคำสั่งซื้อ Su-35 จำนวน ยี่สิบสี่ ลำจากรัสเซีย อินโดนีเซียยกเลิกคำสั่งซื้อ Su-35 จำนวน สิบเอ็ด ลำจากรัสเซีย และฟิลิปปินส์ยกเลิกคำสั่งซื้อเฮลิคอปเตอร์ Mi-17 เป็นต้น ตลาดค้าเครื่องบินรบมีการแข่งขันได้สูงขึ้น เช่นสหรัฐอเมริกาและชาติในยุโรปนำเสนอเครื่องบินรบจากชาติตนให้แก่ชาติที่เคยนิยมเครื่องบินรบจากรัสเซีย ทำให้ความนิยมเครื่องบินรบจากรัสเซียในหลายภูมิภาคลดลง และยังมีเกาหลีใต้ที่เข้ามาเป็นผู้เล่นที่สำคัญในตลาดค้าเครื่องบินรบ ลูกค้าคนสำคัญของรัสเซียอย่างจีนหรืออินเดีย หมดความสนใจในเครื่องบินรบของรัสเซีย จีนอาจจะไม่มีการสั่งซื้อเครื่องบินรบจากรัสเซียอีกต่อไป เนื่องจากพวกเขามองว่าเครื่องบินรบที่พวกเขาพัฒนาขึ้นในประเทศ มีความสามารถสูงกว่าเครื่องบินรบที่นำเข้าจากรัสเซีย ส่วนอินเดียก็สนใจเครื่องบินรบจากตะวันตกมากขึ้น และมุ่งมั่นพัฒนาอุตสาหกรรมการบินในประเทศ หรือก็คือการพึ่งพาตนเองมากขึ้น พึ่งพารัสเซียให้น้อยลง และหลายชาติขาดความเชื่อมั่นในคุณภาพของอาวุธรัสเซีย มีการเปลี่ยนวิธีการรบใหม่ หันไปใช้อาวุธราคาถูกประสิทธิภาพสูงจากแหล่งอื่น หรือกังวลว่าจะได้รับมอบอาวุธล่าช้า หากเลือกซื้ออาวุธจากรัสเซีย เนื่องจากรัสเซียอยู่ในภาวะสงคราม พวกเขาต้องให้ความสำคัญกับการผลิตอาวุธไว้ใช้งานในประเทศมากกว่าการส่งออก ด้วยเหตุผลปัจจัยเหล่านี้ทำให้รัสเซียมีลูกค้าที่กล้าท้าทายกฎหมาย CAATSA ของสหรัฐอเมริกาเพียงแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่ประเทศเหล่านี้จะเป็นประเทศที่ถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรอย่างหนักอยู่แล้ว เช่น เบลารุส อิหร่าน และเวเนซุเอลา เป็นต้น แต่กฎหมายดังกล่าวของสหรัฐอเมริกาก็ถูกตั้งคำถามถึงการเลือกปฏิบัติและความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเช่นกัน อย่างเช่น การซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศ S สี่ร้อย จากรัสเซียโดยตุรกี ทำให้ตุรกีถูกคว่ำบาตรตัดขาดจากการเป็นหุ้นส่วนในโครงการ F สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา การกระทำแบบเดียวกันเกิดขึ้นในอินเดีย แต่ผลลัพธ์แตกต่างกัน เนื่องจากอินเดียก็ตกลงซื้อ S สี่ร้อย จากรัสเซีย แต่สหรัฐอเมริกานั้นละเว้นการคว่ำบาตรโดยให้เหตุผลว่ามีความจำเป็นเป็นพิเศษ ซึ่งสิ่งที่ทำให้อินเดียรอดพ้นจากการคว่ำบาตรของกฎหมาย CAATSA น่าจะเป็นเพราะท่าทีของอินเดียที่ดูเหมือนกับว่าจะค่อยๆถอยห่างออกจากรัสเซียไปเรื่อยๆ และหันหน้าเข้าหาชาติตะวันตกมากขึ้นทุกขณะ แต่การที่อินเดียสามารถซื้ออาวุธจากรัสเซียได้ หรือพัฒนาอาวุธร่วมกับรัสเซียได้ โดยที่ไม่ถูกคว่ำบาตรก็ทำให้อินเดียถูกมองว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียด้วยเช่นกัน